สุดสบายดีพี่ๆน้องๆเอ็ดซีภายในหรือต่างประเทศเนาะมื้อนี้เราทั้งพอบ้านพะโล่เราได้พาท่านผู้ชมมาหุ่นจักกับวิถีชีวิตของคนลาวเฮาะเป็นว่าปีหนึ่งหรือมิเทน่นเดี๋ยวนี้เราเป็นการส้มท้ายปีเก้า้ดยท่านผู้ชมด้วยตอนนับปีใหม่เพื่อนได้เอาห้องการสถานที่นี่หละเป็นผู้เขนให้ การติตั้งแลาราคาเท่าแก๋ในโฮมสถาพันมายิงทั่วขุนนายการภายในบ้านเย่างวิไลในเด้อเออแต่ว่าแต่ละปีแล้วมันได้เฮดคูป,ปี้คูป,ปี้นะอาวที่เป็นอะไรที่คืคนทำอะไรมีอย่างแน่และตามพอบ้านพ่อเลาะไปเลยเด้อเอออ่าเดี๋ยวนี้ละเด้อนนดอ,นนดอันนี้แล้วมันเป็นการผ้าขวัญเด้อเออผ้าขวัญน,นี่เพื่อนก็นได้มีไก่เนาะมีไก่บัตลาลัยโตหนึ่งสองสาม มีใกล้สามโตแล้วก็เป็นกระต้มขนมน้ำจันน้ำหอมออน้ำส้มของหวานเนาะอ,อ,อันนี้ก็เป็นทางู้รัก้ใหญ่เป็นเดอ้อเท่าแก่บ้านเมืองส,สังหพัญญิงภายในบ,บ้านเมืองวิไลงเงาเนี่ยละ่ะอันนั้นแล้วมันเป็นเพื่อนห้องเป็น อ่านะอ่านะแม่เลี้ยงเนาะแม่เลี้ยงก็ว่าแม่นเิ่นกําลังแต่งอาหารการกินเนาะแต่ยังบริการมุ่งประมาณมุ่งคนละ่ะเข้าโมงสิบโมงจังที่ด้เริ่มเข้าพิธีจังที่ทานพาท่านผู้ชุมอีกใบหุ่นจักอีกกับเธอหนึ่งเนาะประเพณีลาวเฮาทัานเป็นแบบนี้พระโบได้คาดบ่เปลี่ยนได้พี่น้องเด้อ

มันงามตับเนื้อก็ิุกเลยนะครับคอะไรกาเลยนี่นะหวานักส่อยน้นี่กใส่เนาะหวาอเบียร์ใส่งกาก็มาอ้อนปันอนเลท่านเจ้านี่ยหมีขอเจ็ดข้อ้าขวัดข้อหอาหทุกเจ้าดีไหมมาแล้วใ่้เจ้าอยู่ดีนี่ฮะ เจ้าเนี่ยเปผู้นำพาบ้านเมืองเราลยนเงร้วมด้วยหน้าที่การงานการเงินการงานให้เดินเม็ดแรกสุให้นำพาบ้านเรียนเพียงไปได้นะให้งสุขวิไลเดินงเงินเงินมันเนอะไรยากมันเอาู่ใช้เงินไปจ่ายก็ได้เขาจะมั่นใจเลยได้ได้คุณพ่อไล่

ขอข้อดให้ก็ดีให้กนี้ดีกว่าเข้าเนาะเดีกว่าหกให้ข้อเจ้ามาหัวป้าเสียวอยู่ปาแกงเอกแง่เอสามสมัยสี่สมัยละเปนญาเด้สามไม่ได้ เียาเคียดงาวก็ไปไปนันนุนนี้มอ่าฮ่าอาหวนะเไปแดกลักเนาเนี่เอไ้าไปทิ้งวัน่วันงานวันน่ะงานวันขึ้นขึนขึ้นาึ้นขึ้นขึ้นข้นนขึนนขึ้นขึ้นขนขึนข้นขึนขึ้นขนข้นขึ้นข้นขึนขึ้อ้นขด้น้น้นขึ้มาึลนขึ้นนขึ้ข้น การยำดีีใหม่นี่เนาะให้ซื้อได้ขายมานตลอดไปเด้ออยู่ดีไม่แห้งมืดในตัวเคัือนสารนะครับดาเด้อได้ขายมานให้มีสุขภาพเพีงแห้งค็ดตลอดไปเนาอะไรบามปากบางโาลเด้อบันนานเลยเออใหคือการกออ ให้กดีให้กดีดีเ,เจ้ามือโฮมเด้อ,อมือนี่เป็นมืองา,ามงามดีมือรำมือด้วยแหละมือนีครับมือแห้งเนาะให้มือมีสุขภาพแข็งแรงท่าก,กายได้ใจเนาะให้ชื่อได้ไขามาตลอดไปเด้อปีนี้เด,อด้อเน,านืาน,านักเน,านื้นัอ่ะมันยืนมันยืน นะใช่เพ่นนี่าเอาตอนนั้นน่าเท่าไหร่รันน่าเออเอาน้าไม่เท่าไหร่เต็มนเอาเบียร์นะใ้เบียร์หาไข่หม่ปล่อยท่าเออมันไม่มาใช่เพื่อนนี่นจ้องนี่มาไข่ไหมนะองค์นี้เอาไ้ไข่หมจ่งนี่เดียวเออม่เขาจเงี้ไหมนะจอยใจนะเอาโชคเจ้าคุณ่าบ้านเลงเออจิ้งิ้งันสึดๆนะทุกคนนี่ลายด้อท่านเลขาบันด้อ้ากันที่บ้